สวัสดีค่ะชาวโลกขอเชิญทุกท่านสู่ channel ของ Fah Sathida นะคะ วันนี้นะคะฟ้าก็จะมาแนะนำวงที่ชื่อว่าบัคุชิคุให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ วง BUCK-TICK หรือที่อ่านว่าบัคุชิคุเนี่ย เพื่อความสะดวกก็จะขอเรียกวงนี้สั้นๆว่า บี ที นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นคำย่อที่ใช้กันโดยทั่วไป และในบางครั้งเราก็จะเห็นมือกีตาร์เขียนหน้าว่า บี ที ด้วยค่ะ วงบัคุชิคุเป็นวงร็อกญี่ปุ่นที่ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสาม ที่เมืองฟูจิโอกะในกุนมะประเทศญี่ปุ่น โดยในวงมีสมาชิกทั้งหมด ห้า คน และตั้งแต่ก่อตั้งวงอย่างเป็นทางการ ก็มี member ห้า คนเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยค่ะ เจ๋งมากๆ และแม้ว่าฟ้าจะไม่ค่อยเห็น บี ที Boom เท่าไหร่ในไทย แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ย บี ที ก็ถือว่าเป็นวงรุ่นใหญ่ที่มีชื่อเสียง ยี่สิบสอง อัลบั้มของเขาเนี่ยเกือบติดชาร์ต top สิบ ทั้งนั้นเลย ซึ่งตลอด สามสิบ บวกบวกปีของวง บัคุชิคุก็ได้ทดลองกับแนวเพลงมากมาย ไม่ว่าจะเป็น พังร็อก industrial rock gothic rock และแม้ว่าบางเพลงจะมีความป๊อปความอิเล็กทรอนิกส์มากหน่อย แต่ก็ไม่มีเพลงไหนเลยที่ทิ้งเอกลักษณ์ของวงไป ฟ้าพบว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นอะไรที่พิเศษมากค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติไม่ชอบอย่างเช่นอัลบั้ม A ก็อาจจะชอบอัลบั้ม B ได้ เหมือนประมาณว่าวงเนี่ยเขามีทุกอย่างให้กับทุกคน ไว้วันหนึ่งเนี่ยฟ้าจะมาคุยเรื่อง ยี่สิบสอง อัลบั้มของวงนี้กัน แต่สำหรับตอนนี้เราไปทำความรู้จัก member ทั้ง ห้า คนกันดีกว่าค่ะ
爆竹です。なんです。それでは爆竹の皆さん、よろしくお願いします。自己紹介からどうぞ。
ベースのゆうたです。
はい。
ギターの今井です。
ボーカルの淳です。
ドラムの八神徹です。
ギターの星野です。
นักร้องนำคุณอาซึชิ ซากุไร หรืออัจจัง แรกเริ่มเดิมทีคุณเขาก็เป็นมือกลองของวงค่ะ แต่ด้วยเหตุผลบางประการซึ่งฟ้าจะมาเล่าให้ฟังในภายหลัง คุณซากุไรก็ได้เปลี่ยนมาเป็น vocal ค่ะ นอกจากที่เขียนเนื้อร้องในหลายๆเพลงแล้ว เห็นว่าคุณเขาก็มีเป่าแซกโซโฟนด้วย คุณซากุไรเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม หนึ่งเก้าหกหก ปัจจุบันอายุ ห้าสิบห้า ปีค่ะ มือกีตาร์คุณฮิซาชิ อิมาอิ นอกจาก lead กีตาร์บางครั้งคุณเขาก็จะร้องเพลงด้วย ส่วนใหญ่จะเป็น backing แต่ในบางครั้งก็จะมีร้องนำด้วยค่ะ หลายๆทำนองของ บี ที ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับคุณคนนี้ คุณอิมาอิเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หนึ่งเก้าหกห้า ปัจจุบันอายุ ห้าสิบห้า ปีค่ะ Rhythm กีตาร์คุณโฮชิโนะ ฮิเดฮิโกะ หรือฮิเดะ ชายสูงหน้าตาดีที่นอกจากกีตาร์ก็มีเล่นคีย์บอร์ดและร้อง backup ด้วยค่ะ คุณฮิเดะเกิดเมื่อ สิบหก มิถุนายน หนึ่งเก้าหกหก ปัจจุบันอายุ ห้าสิบห้า ปีค่ะ มือเบส คุณยูกาตะ ฮิคุชิ หรือคุณยูตะ ชายตัวน้อยซึ่งเกิดเมื่อ ยี่สิบสี่ มกราคม หนึ่งเก้าหกเจ็ด ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสี่ ปี เป็นมักเน่ของวงค่ะ และมือกลองคุณยากามิโท พี่ชายของคุณยูตะที่โดนน้องชายลากเข้าวง เติมเต็มให้บัคุชิคุเป็นวงอย่างที่เรารู้จักกัน คุณโทเกิดเมื่อ สิบเก้า สิงหาคม หนึ่งเก้าหกสอง ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเก้า ปีค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้ก็เริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมล่ะคะว่า คนเหล่านี้เนี่ยมารวมกันเป็นวงได้ยังไง เรื่องนี้ก็ต้องย้อนกลับไปที่ฟูจิโอกะ High School ค่ะ ในปี หนึ่งเก้าแปดสอง คุณยูตะซึ่งเป็นเพียงนักเรียนมัธยมปลาย ต้องนั่งรถไฟไปโรงเรียนทุกๆวันในตอนเช้า ซึ่งรถไฟของคุณยูตะก็จะมาถึงฟูจิโอกะตอน แปดโมงห้านาที ทำให้คุณยูตะมีเวลาเกือบชั่วโมงก่อนเข้าเรียน เพื่อเป็นการฆ่าเวลา คุณยูตะเลยไปนั่งเล่นที่ร้านขายบุหรี่และมังงะของครอบครัวคุณอิมาอิ ซึ่งนอกจากคุณยูตะแล้ว นักเรียนคนอื่นๆก็มักไปเที่ยวเล่นที่นั่นอยู่แล้วทุกเช้า เพราะที่บ้านของคุณอิมาอิไม่เคร่งเครียดเท่าไหร่ และอนุญาตให้คุณอิมาอิเปิดเพลงชวนเพื่อนมานั่งเล่นได้ค่ะ ห้องของคุณอิมาอิซึ่งมีขนาดประมาณสี่เสื่อ เต็มไปด้วยแผ่นเพลงมากมาย และกลายเป็นที่ที่นักเรียนมานั่งเล่น คุณอิมาอิซึ่งฟังเพลงมากมาย คิดกับตัวเองว่ามันคงสนุกไม่น้อยหากตัวเองได้อยู่ในวง เพราะแบบนั้นคุณอิมาอิเลยเล่าไอเดียให้เพื่อนสนิทที่รู้จักกันตั้งแต่สมัยป ห้า คุณอารากิฟัง คุณอารากิซึ่งขนาดนั้นอยากหนีออกจากชีวิตแสนน่าเบื่อ ก็เลยตั้งวงกับคุณอิมาอิค่ะ คุณยูตะเมื่อทราบเรื่องของการตั้งวง ก็ได้ชวนคุณฮิเดะมาร่วมด้วย คุณยูตะบอกคุณฮิเดะว่าตัวเขาเนี่ยจะเล่นเบส โดยขอให้เพื่อนของพี่ชายช่วยสอน และอยากให้คุณฮิเดะซึ่งเป็นคนตัวสูงและโดดเด่น มาเป็นนักร้องนำ คุณฮิเดะซึ่งเคยอยู่ชมรมฟุตบอลมาก่อนและเป็นเด็กท็อปห้อง คิดว่าตัวเองไม่เหมาะกับภาพพจน์ของนักร้องนำเท่าไหร่ เขาคิดว่ามันเท่กว่าที่จะเล่นกีตาร์อยู่ในโลกของเขาด้านข้างเวที แทนที่จะอยู่ตรงกลางต่อหน้าทุกคน และด้วยเหตุนั้นจึงไม่สนใจข้อเสนอนักร้องนำของคุณยูตะ บี ที เริ่มมาจากการที่แต่ละคนเล่นเครื่องดนตรีอะไรไม่เป็น แล้วแต่ละ member เลือกตำแหน่งตามความสนใจ ซึ่งในขณะนั้นความสนใจของคุณอิมาอิก็คือกีตาร์ค่ะ ซึ่งความเจ๋งของคุณอิมาอิคือการที่คุณเขาเลือกที่จะซื้อกีตาร์มือซ้าย ทั้งที่ตัวเองถนัดมือขวา และเรียนคอร์ดทั้งหมดโดยใช้หนังสือคอร์ดของคนมือขวาแล้วเรียนกลับหลังเอาค่ะ คุณอิมาอิให้เหตุผลง่ายๆว่า ตนคิดว่ากีตาร์มือซ้ายน่าจะจับถนัดกว่า วงเบบีที่มีสมาชิกร่วมสี่คนในตอนนี้เลยขาดเพียงมือกลองเท่านั้น คุณซากุไรที่แต่ไหนแต่ไรชอบฟังเพลงและดู live show อยู่แล้ว เมื่อได้ยินเรื่องของการตั้งวงก็อดตื่นเต้นกับไอเดียนี้ไม่ได้ และได้ร่วม band ในฐานะมือกลอง จริงๆ เรื่องราวของคุณซากุไรยังมีเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าคุณเขามีประวัติที่ค่อนข้างน่าเศร้า ซึ่งส่งผลต่อการเขียนเพลงและมุมมองชีวิตของเขามากๆ แต่เพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวจนเกินไป ไว้ยังไงจะมาเล่าเรื่องสมัยเด็กของคุณซากุไรให้ฟังในโอกาสหน้านะคะ นักเรียนมัธยมปลาย ห้า คนไม่เคยตัดสินใจว่าวันไหนจะเป็นวันแรกที่พวกเขาก่อตั้งวง จนกระทั่งวันหนึ่งในมีนาคม หนึ่งเก้าแปดสี่ ที่คุณซากุไรพูดขึ้นมาว่า เอาล่ะ เรามาตั้งวงกันเถอะ ในตอนนั้นด้วยความรู้สึกที่ตรงกัน ไม่มีใครปฏิเสธ คุณอิมาอิเพียงเสนอว่า หากจะตั้งวงอย่างจริงจังแล้วล่ะก็ พวกเราก็จะต้องตั้งชื่อ ด้วยความที่ member ทุกคนต่างเคารพคุณอิมาอิ ซึ่งมีห้องเต็มไปด้วยแผ่นเพลงมากมาย พวกเขาจึงคิดว่าชื่ออะไรที่คุณอิมาอิตั้ง ก็คงโอเคทั้งนั้นแหละ ด้วยเหตุนั้น วงฮินานโกโกจึงได้ถือกำเนิดขึ้น วงที่มีชื่อแปลกไม่ต่างจากชายผู้ที่คิดชื่อมันขึ้นมา หลังจากที่คุณอิมาอิ คุณอารากิ และคุณซากุไรได้เรียนจบม.ปลาย คุณอิมาอิและคุณอารากิก็ได้ย้ายไปโตเกียวค่ะ เหตุผลก็เพราะที่บ้านจะได้ยังส่งเงินมาให้ทั้งสองอยู่ เนื่องจากพวกเขาแซงว่าไปเรียนต่อ ส่วนคุณซากุไรแม้จะอยากไปโตเกียวด้วย แต่สุดท้ายก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องอยู่กุนมะ และทำงานประจำในบริษัทแห่งหนึ่ง เนื่องจากคุณฮิเดะกับคุณยูตะยังเรียนม.ปลายอยู่ ทุกๆเสาร์อาทิตย์ คุณอิมาอิและคุณอารากิก็จะกลับมาที่กุนมะ เพื่อที่ทุกคนจะได้ฝึกซ้อมกัน โดยในช่วงแรกที่ member ต่างเป็นมือใหม่กัน พวกเขาก็เริ่มจากการ cover เพลงของวงอื่นๆไปก่อน หากแต่การ cover เพลงช่างซ้ำซากจำเจกับวงอื่นๆนัก และด้วยความคิดนั้น คุณฮิเดะก็ได้เขียนเพลง แปด Beat Freaks เพลง original เพลงแรกของวง และไม่นานคุณอิมาอิก็เริ่มแต่งเพลงด้วยเช่นกัน Plastic Syndrome หนึ่ง เพลงที่เนื้อหาได้รับแรงบันดาลใจจากอนิเมะ member ในวงต่างรู้สึกว่าเพลงนี้มันเจ๋งเป็นบ้า และทำให้ทุกคนตัดสินใจว่าจะเล่นเพียงเพลง original เท่านั้น ในฤดูร้อนของปี หนึ่งเก้าแปดสี่ พวกเขาเลยเปลี่ยนชื่อให้เข้ากับทิศทางใหม่ของวง โดยชื่อที่คุณอิมาอิตั้งก็คือ B U C K T I C K แต่อ่านออกเสียงว่า บัคุชิคุ มีความหมายว่าประทัดค่ะ อ้าว แล้ว BUCK-TICK เกิดขึ้นแล้ว แต่ member ยังไม่เป็นที่พวกเรารู้จักกันเลยนี่นา คุณโทหายไปไหนกัน ก็ต้องเล่าก่อนเลยว่า คุณโทในตอนนั้นมีวงเป็นของตัวเองที่คุณเขาเป็นมือกลองอยู่แล้ว ซึ่งตลอดเวลาที่อยู่ในวง คุณโทก็พยายามอย่างมากที่จะ balance การทำงานไปพร้อมๆกับดนตรี ด้วยความที่ต้องการจะเล่นอย่างมืออาชีพ ณ จุดหนึ่ง คุณเขาเลยออกจากงานมาผลักดันวงตัวเองอย่างสุดๆ แต่แล้วความต้องการของเขาก็ไม่สำเร็จผล เพราะหลังจาก แปด ปี วงเขาก็ได้แยกทางกันค่ะ ในตอนนั้นเองที่คุณซากุไรทราบข่าว คุณเขาซึ่งอยากเป็น vocal แทนการตีกลอง เลยไปขอเข้าวงของคุณโท คุณซากุไรรู้สึกว่านักร้องนำคือคนที่สร้างบรรยากาศ คือคนที่ได้รับความสนใจ และคุณเขาต้องการสิ่งนั้น คุณโทเพียงบอกกับคุณซากุไรว่า วงของเขาได้แยกทางกันไปแล้ว และต่อให้วงยังเดินต่อไปได้ เขาก็ไม่สามารถให้ใครก็ไม่รู้ที่ตัวเองไม่เคยได้ยินเสียงร้อง มาเป็นนักร้องนำได้หรอกนะ ก็คือโดนปฏิเสธไปเต็มๆนั่นแหละค่ะ แต่เหมือนว่าโชคจะยังเข้าข้างคุณซากุไรนะคะ เพราะเพลงใหม่ๆที่คุณอิมาอิแต่งดันไปคนละทิศละทางกับสไตล์การร้องของคุณอารากิ พวกเราไม่สามารถทำสิ่งที่ต้องการได้หากคุณอารากิยังเป็นนักร้องนำอยู่ คุณอิมาอิคิด และคืนหนึ่งในเดือนตุลาคมปี หนึ่งเก้าแปดห้า ที่ทุกคนออกไปดื่มกันหลังซ้อม คุณอารากิก็ได้ออกจากวงไปค่ะ ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่สำคัญของวง แล้วก็คงเป็นการตัดสินใจที่หนักมากของคุณอิมาอิ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณอารากิก็เป็นเพื่อนสนิทสมัยเด็กของคุณอิมาอิ แต่ว่าถ้าอยากให้บัคคุชิคุเดินหน้าต่อ พวกเขาเนี่ยไม่สามารถมี vocalist คนเดิมได้ ปัญหาในตอนนี้เลยกลายเป็นว่า แล้วใครจะมาเป็นนักร้องนำ เพราะในเดือนธันวาคมที่จะถึง พวกเขามีไลฟ์ที่จะต้องขึ้นเล่น คุณอิมาอิซึ่งตอนแรกมีคนในใจอยู่แล้ว ได้รับข่าวมาจากคุณยูตะว่าคุณซากุไรต้องการที่จะเป็นนักร้องนำ แต่เรื่องของเรื่องคือคุณอิมาอิไม่เคยได้ยินเสียงของคุณซากุไรร้องเพลงด้วยซ้ำ เพราะงั้นคุณเขาก็ไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่ แต่พอคุณซากุไรยืนยันว่าเขาจริงจังเรื่องนักร้องนำมากๆ สุดท้ายคุณอิมาอิก็เลยยอมค่ะ ตอนนี้ตำแหน่งในบัคคุชิคุก็เลยเป็นคุณซากุไรเป็นนักร้องนำ คุณอิมาอิและคุณฮิเดะเป็นมือกีตาร์ และมีคุณยูตะเป็นมือเบส เนื่องจากพวกเขามีเวลาไม่มากในการตามหามือกลอง คุณยูตะก็เลยไปบังคับพี่ชายของตน คุณโทมาเป็นมือกลองค่ะ ซึ่งตอนแรกคุณโทก็ไม่สนใจเท่าไหร่ เพราะว่าวง บี ที เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นมือสมัครเล่นมากๆ แต่เพราะคุณยูตะแพ็คของพี่ชายใส่กระเป๋า และลากพี่ขึ้นรถไฟสองชั่วโมงมาโตเกียว สุดท้ายคุณโทเลยตัดสินใจที่จะลองดูค่ะ และในพฤศจิกายน หนึ่งเก้าแปดห้า บัคคุชิคุก็ได้เป็น บี ที ที่พวกเรารู้จักกันค่ะ member คนเดิมในตำแหน่งเดิม ตอนนี้ก็ สามสิบห้า เกือบ สามสิบหก ปีได้แล้วค่ะ เรื่องราวการก่อตั้งวงบัคคุชิคุก็คงจะเป็นประมาณนี้ หลังจากนี้ฟ้าจะมาเล่าไทม์ไลน์คร่าวๆ หรือว่าไม่คร่าวเท่าไหร่ ของวงนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ ปี หนึ่งเก้าแปดหก เซ็นสัญญากับค่ายเพลงอิสระ ไทโยเรคคอร์ด และปล่อยซิงเกิลแรก To Search ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมปีเดียวกัน ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ปล่อยอัลบั้มแรก Hurry Up Mode เมื่อ หนึ่ง เมษายน และแสดงคอนเสิร์ต BUCK-TICK Phenomenon ซึ่งสำหรับ บี ที แล้วพวกเขามีความต้องการ สี่ ข้อที่จะไม่ประนีประนอมโดยเด็ดขาด หนึ่ง ห้ามบังคับให้เปลี่ยนแปลงทรงผม การแต่งหน้า เครื่องแต่งกาย หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับภาพพจน์ที่มีจนถึงปัจจุบัน สอง member มี ห้า คน ตามนั้น สาม เมื่ออัดเพลงห้ามจัดนักดนตรีให้ และ สี่ ไม่ต้องหาโปรดิวเซอร์ให้ เพราะพวกเขาเนี่ยอยากจะ produce เพลงเอง สรุปง่ายๆก็คือ พวกเขาต้องการอิสระ และต้องการทำเพลงเองตามความต้องการของวง ซึ่งค่ายเพลงที่อนุญาตให้วงดนตรีหน้าใหม่ทำตามใจชอบก็คือ Victor Invitation Records ซึ่ง บี ที เซ็นสัญญาด้วยนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้าจากตอนกำลังตัดคลิปนะคะ พอดีเมื่อกี้มองปฏิทินแล้วก็ อ่า นี่มันวันครบรอบ BUCK-TICK นี่นา เลยอยากจะมาบอกยินดีด้วยนะคะในคลิปสักหน่อย ทั้งนี้ทั้งนั้นตามที่ฟ้าเข้าใจ BUCK-TICK ได้ประกาศว่าตนเซ็นสัญญากับค่ายเพลงใหญ่ในคอนเสิร์ต BUCK-TICK Live at the Live In ทำให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หนึ่งเก้าแปดเจ็ด วันที่เทปของไลฟ์ออก กลายเป็นวัน major debut ของวงไป หากนับจากวันนั้นมา ปัจจุบัน BUCK-TICK มีอายุ สามสิบสี่ ปีค่ะ ทุกคนตอนที่กำลังดูคลิปอยู่ BUCK-TICK อายุเท่าไหร่แล้วคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนปีเดียวกัน พวกเขาปล่อยอัลบั้มแรกหลังเซ็นสัญญากับค่ายเพลงใหญ่ Sexual เอ็กซ์ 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 Exclamation Mark อัลบั้มได้ที่ สามสิบสาม บน Oricon Chart ซึ่งในตอนนั้นถือว่าเป็นเรื่องใหม่มากสำหรับอัลบั้มเดบิวต์ นอกจากนี้พวกเขายังขายตั๋วคอนเสิร์ตหมดภายใน สอง วันอีกด้วย ซึ่งหลังจากการเปิดตัว วงประทัดของเราก็ดังเปรี้ยง และเพียงช่วงเวลาสั้นๆ บาคุชิคุก็ไม่สามารถเล่นคอนเสิร์ตได้ใน live house เล็กๆ อีกต่อไป ในตุลาคม หนึ่งเก้าแปดแปด บี ที ได้ปล่อยเพลง Just One More Kiss ซึ่งกลายเป็นเพลงฮิตเพลงแรกของพวกเขา และ บี ที ก็ได้ออก Music Station ครั้งแรกอีกด้วย ในมกราคมปีต่อมา พวกเขาปล่อยอัลบั้มซึ่งขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่ง Taboo แต่แล้วในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า คุณอิมาอิก็ถูกจับข้อหาครอบครอง แอล เอส ดี ทำให้ต้องหยุดกิจกรรมของวงไป ตอนนั้นก็เป็นข่าวใหญ่เหมือนกันค่ะว่า นี่อาจจะเป็นจุดจบของบัคุชิคุ ซึ่งแน่นอนว่าพวกเราจากในโลกอนาคตย่อมรู้ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีเดียวกัน หนุ่มทั้งห้าก็กลับเข้าสตูดิโออัดเสียงอัลบั้มใหม่อีกครั้งค่ะ อัลบั้มอาคุโนะฮานะถูกปล่อยออกมาเมื่อ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ มันกลายเป็นอัลบั้มติดชาร์ตอันดับหนึ่ง และเป็น bestseller ของวงจนถึงปัจจุบัน ซึ่งก่อนอัลบั้มจะออก พวกเขาก็ได้ขึ้นแสดงที่โตเกียวโดมด้วย ถ้านับจากเมื่อเดบิวต์ บาคุชิคุเนี่ยก็กลายเป็นศิลปินระดับท็อปภายในเวลา สอง ปีเท่านั้นค่ะ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ปล่อยอัลบั้มคุริตะไทโย และ สี่ วันต่อมาก็ได้ปล่อยคอนเสิร์ต Satellite Circuit ซึ่งไลฟ์นี้พิเศษอยู่ตรงที่ว่า พวกเขาอัดการแสดงในสตูดิโอโดยไม่มีผู้ชม จากนั้นจึงออกอากาศผ่านทางโทรทัศน์ และฉายตามคอนเสิร์ตฮอลล์ทั่วประเทศ เก๋มากเลยนะคะ นึกว่าเป็นยุคโควิดกันเลยทีเดียว หนึ่งเก้าเก้าสอง ปล่อยอัลบั้ม Koroshi no Shirabe This is not Greatest Hits ซึ่งเป็นอัลบั้มรวมเพลงเด็ดๆของวง แต่ความพิเศษอยู่ที่ว่าเขาไม่ได้แค่เอาเพลงที่อัดแล้วมาใส่ แต่มีการอัดเสียงใหม่ด้วยค่ะ ฟ้าพบว่า บี ที เนี่ยมีการอัดเสียงใหม่แล้วก็ปรับปรุงเพลงของพวกเขาอยู่เรื่อยๆเลย มันทำให้ถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงเดียวกัน ถ้าฟังซิงเกิลไม่ชอบก็อาจจะชอบเวอร์ชันในอัลบั้มได้ ซึ่งความขยันของวงยังไม่จบเพียงอัลบั้ม เพราะเมื่อ สิบถึงสิบเอ็ด กันยายน หนึ่งเก้าเก้าสอง พวกเขาก็ได้ขึ้นแสดงไลฟ์ Climax Together ไลฟ์นี้เนี่ยเป็นอะไรที่พิเศษมากๆนะคะ แต่เรื่องนั้นเนี่ยคงต้องเป็น story ในคราวต่อไป ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หนึ่งเก้าเก้าสาม BUCK-TICK ได้ปล่อยเพลง Dress ซึ่งภายหลังในปี สองพันห้า ได้ถูกนำมาใช้เป็นเพลงเปิดของอนิเมะ Trinity Blood และเมื่อ ยี่สิบสาม มิถุนายน อัลบั้ม Darker Than Darkness Style เก้าสิบสาม ก็ถูกปล่อยออกมา ช่วงนี้ค่ะเป็นตอนที่คุณซากุไรและคุณฮิเดะเริ่มทดลองเล่นเครื่องดนตรีใหม่ๆอย่างแซกโซโฟนและคีย์บอร์ดเวลาขึ้นแสดงไลฟ์โชว์ และทั้งคู่ก็ได้เล่นสองเครื่องดนตรีใหม่ในอัลบั้ม หกสิบเก้า ที่ปล่อยมาเมื่อ สิบห้า พฤษภาคม หนึ่งเก้าเก้าห้า สำหรับอัลบั้มนี้นอกจากทัวร์แล้วเนี่ยก็ยังมีมิวสิกวิดีโอสำหรับทุกเพลงในอัลบั้มอีกด้วยค่ะ หนึ่งเก้าเก้าหก บัคุชิคุได้เปลี่ยนมาอยู่ใต้ Management Company ที่คุณโทเป็นประธานบริษัท และได้สร้างกลุ่มแฟนคลับของตัวเองขึ้นมาเรียกว่า Fish Tank เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนปีเดียวกัน พวกเขาได้ปล่อยอัลบั้ม Cosmos แต่เพราะคุณซากุไรป่วยเป็นเยื่อบุช่องท้องอักเสบ ทัวร์เลยโดนยกเลิกกลางคัน ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด บัคุชิคุได้ย้ายค่ายเพลงมาเป็น Mercury Music Entertainment และปล่อยอัลบั้มใหม่ Sexy Streamliner เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม ในอัลบั้มนี้เป็นครั้งแรก ๆ ที่คุณอิมาอิเริ่มใช้เทอรามินในการทำเพลงและแสดงไลฟ์ด้วยค่ะ ต่อมาในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า บัคุชิคุได้ร่วมกับศิลปินท่านอื่น ๆ ปล่อย cover เพลงของคุณฮิเดะจากวง X Japan ซึ่งเสียชีวิตไปในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เพลงที่ บี ที cover ก็คือ Dog สามารถหาฟังได้ในอัลบั้ม Tribute Spirits ในปี สองพัน บัคุชิคุได้ย้ายค่ายเพลงมาเป็น บี เอ็ม จี Funhouse และเมื่อ ยี่สิบ กันยายนปีเดียวกัน พวกเขาก็ได้ปล่อยอัลบั้ม One Life One Death สองพันสอง อัลบั้ม Kyokoto I Love You สองพันสาม อัลบั้ม Mona Lisa Overdrive และใน สองพันสี่ ทุกคนต่างก็พักหายใจกับวง และย้ายกันไปทำผลงานเดี่ยว แต่ก็ไม่ได้พักลืมไปหลายปี เพราะในเมษายนปี สองพันห้า พวกเขาก็กลับมาพร้อมกับอัลบั้ม Jusan Kaiwa Gekko อัลบั้มที่มีความ goth สุดๆ ต่างจากผลงานก่อนหน้า เท่าที่อ่านเจอก็เหมือนว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ Visual Kei Gothic กับ Lolita กำลังบูมด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆ แต่พูดถึง Visual Kei แล้วจริงๆ บี ที ก็ถือว่าเป็นวงแรกๆใน movement นี้เหมือนกัน ก็เรียกได้ว่าวงเขาอยู่มานาน เป็นวงคนเฒ่าคนแก่ก็จะประมาณนี้ <laughs> ขอโทษ โอเค ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า บี ที ได้ปล่อยอัลบั้ม Parade Respective Tracks of BUCK-TICK ซึ่งเป็นอัลบั้มรวมเพลงบัคุชิคุที่มีศิลปินท่านอื่นๆมาแสดง อัลบั้ม Tribute แบบนี้มีด้วยกันทั้งหมด สาม อัลบั้ม สองพันห้า สองพันสิบสอง สองพันยี่สิบ ใครที่ไม่รู้จัก บี ที แต่ชอบเพลงญี่ปุ่น ก็อาจจะเคยได้ยินศิลปินคนโปรด cover เพลง บี ที มาแล้วก็ได้นะคะ สองพันเจ็ด กับการครบรอบ ยี่สิบ ปีวง ได้มีการจัดไลฟ์ Bakushiku Fest สองพันเจ็ด on Parade พร้อม สิบสาม ศิลปินรับเชิญ และในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันเจ็ด พวกเขาก็ได้ปล่อยอัลบั้ม Tenshi no Revolver ช่วงสิ้นปี สองพันแปด ค่ายเพลงเดิมของ บี ที ถูกซื้อไปโดย Sony ทำให้พวกเขากลายเป็นวงใต้ Sony Music Entertainment Japan ไป สองพันเก้า อัลบั้ม Memento Mori สองพันสิบ อัลบั้ม Razzle Dazzle สองพันสิบสอง อัลบั้ม Yume Miru Yushu เหนื่อยกันหรือยังคะ ใกล้จบแล้วค่ะ เพราะว่าอีกแค่ สิบ ปีเท่านั้น เราก็จะมาถึงปัจจุบันกันแล้ว สองพันสิบสาม หนังฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของวง Bakushiku Phenomenon ถูกฉายตามโรงหนัง โดย บี ที ก็ได้ออกเพลงใหม่ สอง เพลงให้กับหนังเรื่องนี้ Love Parade และ Strippers Parade ต่อมาในปี สองพันสิบสี่ พวกเขาก็ได้ออกอัลบั้ม Aruiwa Anarchy หรือที่ Google ได้แปลภาษาออกมาอย่างเก๋ๆว่า Aruiwa อนาธิปไตย สองพันสิบห้า บี ที ได้ไปออก Lunatic Fest ซึ่งจัดโดย Luna Sea ใครที่ชอบวงนี้ก็น่าจะเคยเห็นหน้าเห็นตา บี ที กันมาบ้างแหละ ซึ่งในปีนี้ บี ที ก็ได้กลับมาอยู่ค่ายเพลง Picture Entertainment เหมือนเดิม สองพันสิบหก อัลบั้ม Atom Mirai Heart Number ไนน์ สองพันสิบเจ็ด แม้จะไม่ได้ปล่อยอัลบั้มอะไร แต่ก็ได้ปล่อยซิงเกิล Babel และได้รับรางวัล Inspiration Award Japan จาก เอ็ม ที วี Video Music Award Japan สองพันสิบแปด อัลบั้ม Number Zero ซึ่งในปีนี้ บี ที ก็ได้ขึ้นแสดงในวันแรกของ Hide twenty Memorial Super Live Spirits ถ้าจำไม่ผิดในทัวร์ Number Zero คุณอิมาอิก็ได้มีการใส่แว่นเหมือนคุณฮิเดะในการขึ้นแสดงด้วย ก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆค่ะ และใน สองพันยี่สิบ พวกเขาก็ได้ปล่อยอัลบั้มลำดับที่ สิบสอง Abracadabra อัลบั้มที่ฟ้าฟังแล้วเนี่ยก็โดนตกไปรัวๆเลยทีเดียว ซึ่งแม้ว่าจะมีเรื่องของโควิด แต่พวกเขาก็ยังจัดไลฟ์ออนไลน์อย่าง Abracadabra Live on the Net ส่วนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด บี ที ก็ได้เอาคอนเสิร์ตเก่าๆมาให้รับชมฟรีๆตอนช่วงต้นปีตลอด เก้า สัปดาห์ เป็น Sunday Live Streaming ผ่านทาง YouTube ที่ทำให้ฟ้ายิ่งติดเพลงวงนี้เข้าไปใหญ่ พอค่ำปุ๊บก็ต้องเกาะจอรอดูไลฟ์กันเลยทีเดียว และแน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้ทำไปโดยไม่หวังอะไร เพราะหลังจากไลฟ์ฟรีๆจบไป พวกเขาก็ได้ประกาศคอนเสิร์ตออนไลน์ Show After Dark ซึ่งแน่นอนว่าสุดท้ายเนี่ยฟ้าก็ใจอ่อนแล้วก็ได้จ่ายเงินดูโชว์นั้นไป สำหรับ บี ที เท่าที่ฟ้าสังเกตนะคะ เขาก็จะมีคอนเสิร์ตอยู่ประมาณ สาม แบบด้วยกันค่ะ หนึ่ง คอนเสิร์ตของอัลบั้ม สอง คอนเสิร์ตไม่เกี่ยวกับอัลบั้ม และ สาม คอนเสิร์ตแฟนคลับ ซึ่งคอนเสิร์ตไม่เกี่ยวกับอัลบั้มจริงๆเป็นคอนเสิร์ตที่สนุกมากนะคะ เพราะเขาจะจับเอาเพลงเก่าๆของวงมาร้อง และบางครั้งก็มา rearrange ทำนองอีกต่างหาก ทำให้ฟังแล้วเฮ้ย สนุกไม่เบื่อเลย นอกจากนี้บางคอนเสิร์ตยังมีธีมอีกด้วย เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ ซึ่งตลอด สามสิบ กว่าปีของวง อย่างที่ได้เกริ่นไป พวกเขาก็ได้ทดลองกับเพลงหลายแนวจริงๆ ส่วนเนื้อร้องก็พูดถึงเรื่องราวมากมาย ทั้งความรัก ความต้องการ จิตวิทยา หรือบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆ น่ารักน่ารักอย่างเรื่องแมว ใครที่ชอบดูอนิเมะจริงๆก็อาจจะเคยได้ยินเพลงของ บี ที มาแล้วนะคะ เพราะนอกเหนือจาก Dress เนี่ย บี ที ก็ยังมีอีกสองเพลงที่แต่งให้กับอนิเมะค่ะ หนึ่ง Kagero เพลงจบเรื่อง เอ็กซ์ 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 Holic และ สอง Kuchisuke เพลงเปิดเรื่องชิกิ ทั้งนี้ทั้งนั้น สองพันสิบเอ็ด ของ บี ที ยังไม่จบเท่านี้นะคะ เพราะวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนหรือวันที่ปล่อยวิดีโอนี้ บัคุชิคุได้ปล่อยซิงเกิลใหม่ GOGOBTTRAIN และถ้าไม่ติดเรื่องขาของคุณอิมาอิที่หักและยังไม่หายดี บี ที ก็คงจะออกทัวร์ทั่วประเทศด้วยค่ะ ขยันจริงๆวงบ้าอะไรเนี่ย สมกับที่คุณซากุไรได้บอกไว้เลยนะคะว่าตราบใดที่ยังมีความสามารถในการทำเพลงอยู่ พวกเขาก็จะทำเพลงต่อไปเรื่อยๆ ถามฟ้าทำคลิปทั้งหมดนี้เนี่ยเพื่อขายของถูกไหม คือจะว่าแบบนั้นก็ไม่ผิดค่ะ แต่เพราะว่าฟ้ารู้สึกว่า BUCK-TICK หรือว่าบัคุชิคุหรือว่า บี ที เนี่ยเป็นวงที่ underrated มาก ก็เลยอยากจะแบบชวนทุกคนมาทำความรู้จักวงนี้ด้วยกัน มา stream เพลง มาดูคอนเสิร์ต มา enjoy content ที่แบบโคตรสุดจะเจ๋งของเขา แล้วนอกจากนี้นะคะ ฟ้าก็เพิ่งรู้ตัวว่า เฮ้ย เรานี่รู้จักวงนี้มาเกินหนึ่งปีแล้วนะ เราแบบ เออ มันสมควรแก่เวลาแล้วแหละที่เราจะแบบว่าบอกให้ทุกคนฟัง แล้วก็ชวนทุกคนเนี่ยมาฟังเพลงมาแบ่งปันความรักอะไรอย่างนี้ ฟังดูเวอร์เนาะ เปล่าไม่มีอะไรหรอก หาเพื่อนติ่งแค่นั้นแหละ หาแฟนคลับ หาคนมาคุยด้วย แล้วก็มา enjoy ความเจ๋งของวงนี้ แต่ก็อย่างที่ได้บอกไปนะคะ ฟ้าเองก็รู้จักวงนี้มาไม่นาน เพราะงั้นถ้ามีจุดผิดพลาดตรงไหนอะไรยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครพบว่าฟ้าพูดตรงไหนผิดก็บอกในคอมเมนต์ได้เลย เออ เรามาแบบแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่ฟ้าอ้างอิงในการทำวิดีโอเนี้ย ก็เป็นข้อมูลที่อ่านจากในอินเทอร์เน็ตทั้งนั้น เพราะงั้นมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ official สุดๆ ที่ใกล้เคียงกับตัวจริงออกมาพูดเองก็คงเป็นข้อมูลจากหนังสือ Love Me ของ บี ที ที่ฟ้าได้อ่านคำแปลจากในเว็บ เพราะงั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกมันก็อาจจะมีความผิดพลาดได้ แต่ว่าเว็บที่ฟ้าอ่านนะคะก็คือเว็บ This is not greatest site เป็นเว็บที่ทำขึ้นมาโดยแฟนๆ แล้วก็เว็บนี้เนี่ยเป็นเว็บที่รวมทุกอย่าง BUCK-TICK จริงๆ ใครที่ชอบวงนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปตามหาเนื้อร้องรวมถึงคำแปลได้ในเว็บนี้เลย ก็ต้องขอบคุณเว็บนี้มากๆนะคะ ลองไปส่องกันได้ ทุกคนชอบใครในบัคุชิคุคะ อัลบั้มไหนเป็นอัลบั้มโปรด เพลงไหนมีเนื้อร้องที่โดนใจสุดๆ มาแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ในช่องคอมเมนต์เลย ห้าหน้ากระดาษ เอ สี่ ที่หมดไป น้ำที่หมดแก้ว และเราเองที่หมดสภาพ ในที่สุดก็เดินทางจนมาถึงตอนจบของวิดีโอเสียที แต่ถึงแบบนั้นเนี่ย วงนี้ก็ยังมีเรื่องอีกมากมายที่ฟ้ายังไม่ได้เล่าให้ฟัง อย่างเช่นว่ายากามิโทเนี่ยไม่ใช่ชื่อจริงๆนะคะ เพราะงั้นถ้าใครสนใจคอนเทนต์แบบนี้ ชอบให้ฟ้ามาเล่าเรื่องอะไรแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ฟ้าอัพคลิปใหม่ๆ จนกว่าเราจะเจอกันอีกครั้ง ก็สามารถมาตามฟ้าได้ที่ Instagram แอท ฟ้าจุดสาธิดา หรือว่าจะมาดูฟ้าทำอาหารก็ได้ที่ Instagram แอท ฟ้า คราสซิเนชั่น ค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ บ๊ายบาย เอาจริงๆนะ อัดคลิปไปประมาณ สาม ชั่วโมง เป็นแบบว่าเราพยายามตัดหน้าม้าไปแล้วประมาณ ห้าสิบ นาที ส่วนที่เหลือก็คืออ่านโพยไปแล้วก็ภาวนาว่าเราอะอ่านชื่อทุกอย่างที่เป็นภาษาญี่ปุ่นถูก เย่ ฮู้